สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้แม่จันมาต้มน้ำมะขามนะจ๊ะ ต้มน้ำมะขามไว้ทำกับข้าวเองนะคะเพื่อนๆ วิธีทำก็แช่น้ำมะขามเปียกไว้นะคะนะมะขามเปียกแช่น้ำไว้แล้วก็ขยำขยำแล้วก็กรองเอาแต่เนื้อมะขามนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มาต้มนะจ๊ะ ต้ม ถ้ามันมีฟองเราก็ตักออกนะคะเพื่อนๆ ต้มให้เดือดนะคะ แม่จันก็จะต้มให้เดือด พอเดือดแล้วเราก็ยกมาพักไว้นะจ๊ะ พอพักเสร็จเย็นเราก็กรอกใส่ขวดไว้นะใช้นะคะเพื่อนๆ ก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะคะเพื่อนๆ ทำง่ายๆเนาะค่ะ ทำไว้ใช้เอง สะอาดปลอดภัย เวลาเราจะหยิบจับมาใช้ก็สะดวกนะคะเพื่อนๆ เย็นแล้วเราก็กรอกใส่ขวดเก็บในตู้เย็นไว้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย